ก่อนที่จะไปเป็นหน่อส้ม เฮาก็ต้องได้ซอยเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือเฮาเข้าป่าท่านผู้ชม เข้าป่าเพื่อไปซอกหน่อ แล้วก็เฮาก็ไปเอาหน่อมา แล้วก็ต่อมาก็คือขั้นตอนที่ 2 แม่นบ่ เฮาก็จะซอยท่านผู้ชม ซอยแนวนี้เนาะ แต่ว่าทางในของมันก็เฮาก็จะถิ่มเนาะนี่ พยายามถิ่มอันทางในแบบเปลือก ข้าว แต่ว่าข้าวที่แบบบ่ธรรมดาเนาะ ก็คือมีแป้ง มีอะไรทำไม แป้งธรรมชาติท่านผู้ชม บ่แม่นแป้งที่แบบมีสารเคมีหยังทั้งนั้นเนาะ เหล้าขาวอาข่าเนาะ รสชาติคือแบบเกินร้อยท่านผู้ชม <laughs> สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA Girl Channel ตอนนี้มีโตเปิดคลิปใกล้ๆ จะมืด ใกล้ๆ จะค่ำแล้วเนาะ ก็คืออดใจบ่ไหวที่จะเก็บภาพบรรยากาศดีๆ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ก็คือตอนนี้คือมีโตมาเปิดคลิปอยู่เฮือนของตัวเองเนาะ ก็คืออยู่หน้าเฮือนนี่แหละ แล้วก็คุณแม่ก็กำลังเสียหญ้าเนาะ บอกบ่ต้องเสียก็เสีย เพราะว่ามีโตบ่อยากให้เสียหญ้าเนาะ อยากให้มีหญ้าเขียวๆ แต่ว่าไม่ฟังเนาะ บ่ฟังเนาะ ก็เลยว่าปล่อยตามใจท่านเลย แล้วก็จะมีนี่ จะมีเอื้อยไพเนาะ อยู่ข้างๆ เฮือนท่านผู้ชม มาช่วยเวียก นั่นก็คือน่าฮัก น่าฮักแฮงเนาะ นั่นก็คือมาซอยหน่อ อาจจะอยู่คนละเทื่อ อ๋อ หน่อ โอ้ย มาซอยหน่อ มาซอยหน่อฮก แม่นแล้ว มาซอยหน่อฮก เพื่อจะเฮ็ดหน่อส้ม หน่อส้มที่โตเคยคั่วให้เบิ่งเนาะ นั่นก็คือเฮาจะเฮ็ดตามขั้นตอนตัวนี้ท่านผู้ชม ก่อนจะไปเป็นหน่อส้มเนาะ เดี๋ยวโตจะพาไปเบิ่งรายละเอียดเนาะ ตอนนี้คือมาเปิดหัวเรื่องก่อนว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ แล้วก็อดใจที่มาเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ไหวเนาะ นั่นก็คือพุ้น แม่กำลังต้มเหล้าหรือว่าเฮินเหล้านั่นเองผู้ชม เฮินเหล้าเนาะ แม่กำลังเฮินเหล้านั่นเองผู้ชม แล้วก็ตอนนี้คือ แม่นแล้ว ภาพบรรยากาศตอนนี้คือค่ำๆ มืดๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง มันก็พอเบิ่งได้อยู่เนาะ แล้วจะพาไปเบิ่งคุณพี่สะใภ้แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็กายก็ฮ้องจะไปนอนแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วท่านผู้ชม อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อย นี่จะเป็นหน่อยักษ์นะนี่ท่านผู้ชม หน่อฮก หน่อฮก หน่อไม้ฮกท่านผู้ชม จักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนาะ โตก็เอิ้นไปเลย <laughs> เขาเจ้าไปเอาอยู่ป่ามาเนาะ ก็คืออีน่าไปเอาอยู่ป่ามา ແລ້ວก็มื้อนี้คืออีแม่ก็ซักเครื่องให้ลูกๆ เนาะ อยู่เฮือน มีโตก็ไปเวียกคือเก่า อันนี้จะเป็นเอื้อยไพมาช่วย เอื้อยไพอยู่ข้างเฮือนท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ หลังคาเฮือนลาวนะ อยู่หั้นเนาะ ก็ลาวก็มาช่วย ท้องฟ้าก็มืดอึมครึ้มหน่อยนึงเนาะ เพราะย้านว่าคืนนี้ฝนสิตก เพราะว่ามื้อนี้แดดแรงมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เอื้อยไพเนาะ กำลังซอยหน่อ ก่อนที่จะไปเป็นหน่อส้ม เฮาก็ต้องได้ซอยเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือเฮาเข้าป่าท่านผู้ชม เข้าป่าเพื่อไปซอกหน่อ แล้วก็เฮาก็ไปเอาหน่อมา แล้วก็ต่อมาก็คือขั้นตอนที่ 2 แม่นบ่ เฮาก็จะซอยท่านผู้ชม ซอยแนวนี้เนาะ แต่ว่าทางในของมันก็เฮาก็จะถิ่มเนาะนี่ พยายามถิ่มอันทางในแบบเปลือก บ่แม่นเปลือกเนาะ อันทางอยู่ทางในหั้นนะ แล้วก็เฮาก็จะซอยๆ โตที่แบบบ่ดีออกเนาะ แต่ว่าเฮาจะบ่ล้างด้วยน้ำ Ircuf nae aqjeq dzanr maqlavshawr-a mae ma heu. เฮาบ่จำเป็นต้องล้างด้วยน้ำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะไปดอง เฮาซอยแล้วก็เฮาจึงไปดองท่านผู้ชม นี่ นี่ก็จะเป็นคุณแม่นะคะท่านผู้ชม อ๋อ หลายๆ คนคอมเมนต์ถามมีโตว่าสนใจเนาะ หลายๆ คนสนใจ <laughs> วิธีการต้มเหล้าหรือว่าวิธีการเหินเหล้าของอีแม่มีโตเนาะ แต่ว่าคันถ้าเพื่อนๆ คนใดที่แบบสนใจรายละเอียดเนาะ ฝากไปเบิ่งคลิปก่อนๆ อยู่ในช่องของมีโตนี่แหละเนาะ มีโตเคยบอกวิธีการต้มเหล้า หมักเหล้าเนาะ คันถ้าไผสนใจก็ไปเบิ่งได้เนาะ อันนี้คืออีแม่ สิเจื้อก็จะปูมสิ <laughs> คุณแม่นะ จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้คือค่ำแล้วท่านผู้ชม มืดแล้วเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้มีโตก็ขอพักคลิปไปก่อนเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าเฮาจึงมาต่อเนาะ มื้ออื่นเช้ามีโตจะอัปเดตการต้มเหล้าหรือว่าการเหินเหล้าให้เบิ่งแบบละเอียดเนาะ แล้วก็มีโตก็จะพาทุกคนมาเบิ่งการเฮ็ดหน่อส้มอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือขอพักก่อน เพราะว่าเขาเจ้าก็จะพักเฮ็ดเวียกแล้ว สบายดี สบายดีตอนเช้าเนาะ เฮาก็จะมาต่อคลิปกันเลย เพราะว่าคลิปของเฮายังบ่ได้สิ้นสุดเทื่อเนาะ เนื่องจากว่ามื้อวานนี้จะมาเปิดคลิปตอนค่ำๆ แล้วเนาะ โตก็เลยว่าจบคลิปไปก่อน เนื่องจากว่าเฮาจบการเฮ็ดเวียกเนาะ ก็เลยว่าโจะก่อนหั้นนะ ก็เลยว่ามื้อนี้เฮามาต่อเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาจะมาเริ่มต้มเหล้าเนาะ กับแม่ นี่เฮามาเริ่มขั้นตอนทำอิดเลย ก็คือดังไฟแล้วก็ตั้งหม้อลงไปแล้วเนาะ ก็คันถ้าไผอยากเบิ่งรายละเอียดในการผลิตเหล้าของชนเผ่าอาข่าเหล้าขาวเนาะ สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปของมีโตได้เนาะ เลื่อนไปเบิ่งเนาะ มีเนาะ นี่จะประมาณนี้ท่านผู้ชม เร่งไฟแฮงๆ เนาะ ເນື່ອງຈາກວ່າยามนี้เฮา อากาศของเฮา หรือว่าสภาพอากาศเนาะ มันจะเช้าไวแล้วก็รุ่งไวท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเช้าๆ อยู่เนาะ ประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะ แต่ว่ายามนี้คือเช้าไวแล้วก็แลงช้าเนาะ นี่ภาพบรรยากาศฮอบๆ ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ມື້ນີ້ຄືຊິໄດ້ຖາງຫຍ້ານີ້ເນາະ ຫຍ້າຕຶບໄປໝົດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄກ່ຕື່ນກ່ອນເຮົາຊ້ຳ. ນີ້ໄກ່ ໄກ່ຕື່ນກ່ອນເນາະ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຈາກນັ້ນນະຄະ ແມ່ກໍຈະຖອກເຫຼົ້າທີ່ເຮົາໄດ້ໝັກໄວ້ເນາະ ກໍຄືເຂົ້າ ເຂົ້ານັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າ ແຕ່ວ່າເຂົ້າທີ່ແບບບໍ່ທຳມະດາເນາະ ກໍຄືມີແປ້ງ ມີອະໄລທຳໄມ ແປ້ງທຳມະຊາດທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ແມ່ນແປ້ງທີ່ແບບມີສານເຄມີຫຍັງທັງນັ້ນເນາະ. ຈະມີສ່ວນປະສົມຫຼາຍໆຢ່າງເພື່ອມາໝັກໃຫ້ມີເຫຼົ້າຂາວແບບແຊບໆ ລົດຊາດປຸກໆ ຂອງຊົນເຜົ່າອາຂ່າເນາະ. ນີ້ຄຸນແມ່ນະຄະ. ອຸສະຍາໝໍ ທັງຄ້ຽວໝາກ ທັງຕົ້ມເຫຼົ້າ ເຫີນເຫຼົ້າເນາະ ຜະລິດເຫຼົ້າ. ຈະມີຫຼາຍໆຄົນຢາກຮູ້ຂັ້ນຕອນໃນການຕົ້ມເຫຼົ້າ ຫຼືວ່າເຫີນເຫຼົ້າ ຜະລິດເຫຼົ້າຂາວເນາະ ຍ້ອນໄປເບິ່ງໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຄລິບຂອງມີໂຕມີເນາະ ເວົ້າລະອຽດເລີຍ. ແຕ່ວ່າຄັນຖ້າຢາກຮູ້ລະອຽດກວ່ານັ້ນກໍສາມາດຄອມເມັນໄດ້ຄືກັນເນາະ ດຽວມີໂຕຈະພາໄປເບິ່ງລະອຽດກວ່ານັ້ນ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະເອົາທໍ່ໃສ່ເລີຍ ຈະເອີ້ນວ່າທໍ່ ຈະເອົາຕົວນີ້ໃສ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ຈະຄື ບໍ່ຊ່າງເອີ້ນ ບໍ່ຊ່າງເວົ້າແຫຼະ ເບິ່ງເອົາເນາະ ບໍ່ຮູ້ເອີ້ນ <laughs> ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ. ນີ້ມີເຄື່ອງ ຫຼືວ່າມີອຸປະກອນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ກ່ອນຈະມາເປັນເຫຼົ້າຂາວ ຫຼາຍໆຂັ້ນຕອນ. ຕອນເຊົ້າຂອງມື້ໃໝ່ ຂອງອາລຸນ ອາລຸນເຊົ້າວັນໃໝ່. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຕັກນ້ຳໃສ່ ນ້ຳສະອາດເດີ ຕ້ອງນ້ຳສະອາດເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະ ແລ້ວກໍເຮົາຈະປ່ຽນນ້ຳຕະຫຼອດ ຕະຫຼອດເລີຍ ນ້ຳເຢັນ. ເຮົາຕົ້ມເຫຼົ້າ ຫຼືວ່າເຫີນເຫຼົ້າ ຜະລິດເຫຼົ້າຍ້ອນຫຍັງ? ເພາະວ່າຈະເປັນເດືອນ 8 ແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າເດືອນ 9 ຂອງເຮົາກໍຄືຈະເປັນເດືອນບຸນກິນຈຽງຂອງຊົນເຜົ່າອາຂ່າ ນັ້ນກໍຄືເພື່ອກະກຽມຄວາມພ້ອມ ເພື່ອຕ້ອນຮັບບຸນຂອງເຮົານັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຄຸນແມ່ນະຄະ.
จากนั้นขั้นตอนของเราก็ได้สิ้นสุดเนาะ เรามีแต่ว่ารอท่าให้เหล้าออกมาจากท่อตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ เอามาใส่อยู่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีเหล้าออกมาแท้ๆหรือบ่เนาะ <laughs> นี่เราก็มีแต่ท่า รอท่า แต่ว่าน้ำตัวอยู่เทิงนี่เราได้เปลี่ยนตลอดท่านผู้ชม บ่ควรให้มันร้อนเกินเนาะ มีแต่ว่าอุ่นๆ อุ่นตอนใดเราเปลี่ยนตอนนั้นเลย น้ำตัวนี้นะ น้ำตัวนี้ตัวอยู่เทิงนี่เนาะ นี่ พี่ท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะจ๊ะ เหล้าก็ออกมาเป็นน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือเหล้าขาวของชนเผ่าอาข่านั่นเองเนาะ นี่ ออกมา โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง น่าอร่อยจังเลยค่ะ นี่ นี่เลย ละเหย ก็คือน่าจะแม่นน้ำตัวนี้ไปทับใส่กับน้ำตัวอยู่เทิงนี่ แล้วก็มันจะกลายเป็นระเหยเนาะ เพราะว่ามันจะมีข้าวหรือว่าจะมีเหล้าที่อยู่ในเครื่องกลางนี่เนาะ มันก็เลยกลายเป็นเหล้าเนาะ ระเหยอายท่านผู้ชม มาเบิ่งท่อนี่ นี่ดูท่อ เกือบจะเต็มแล้วนะคะ โอ้ น่าคือพระใสมากเลย ดูสิ เหล้าขาว เหล้าขาวอาข่าเนาะ รสชาติคือแบบเกินร้อยท่านผู้ชม จะแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยว เพราะว่าแดดออกท่านผู้ชม เพราะว่าตะเว็นใกล้จะออกแล้วเนาะ คันถ้าตะเว็นออกแม่จะบ่ต้มอีกเนาะ เพราะว่าแม่จะต้มยามเช้าๆกับยามแลงๆเนาะ มันจะได้เหล้าหลายกว่าเนาะ ตามความเชื่อถือ นี่ ดูสิ ดูสิ เต็มมากนะคะท่านผู้ชม ก็เลยว่าจะเอาออก อาจจะเยอะจริงๆ อ่ะ
我打人你和打。
<laughs> นี่จะเป็นอาของตัวเนาะ น้องสาวของอีพ่อ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ในเมื่อคุณอาฉันมาลองชิม ว่าปุกเกินกินบ่ได้ท่านผู้ชม ไปขยิกลิ้น
มันมีเอาเชื่อไง
มาเบิ่งคุณแม่ฉันกินนะคะ โอ้ ผลิตเก่ง ดื่มเก่งค่ะ พี่ท่านผู้ชม เฮาได้ประมาณนี้เนาะ ก็คือ โอ้ ฮับใช้ในงานหรือว่าในบุญโลชิงช้างนี่ก็ได้อยู่นะ อันนี้คือมีแต่หน่อยเดียวเนาะ แต่ว่าตัวนี้ประมาณสองแก้วนะท่านผู้ชม อันนี้บรรจุสองแก้วเด้อ ตัวนี้เด้อ อันนี้คือบ่ค่อยปานใด แต่ก็อีแม่ว่าแซ่บอยู่เนาะ นี่อันนี้ใสมาก ออกจะเหลืองๆ นิดนึงนะคะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เพราะว่าส่วนหลายก็จะกินเบียร์เนาะ มีแต่คนเฒ่าเขาจะกินเหล้าเนาะ แล้วก็บางคนที่เขามักอยากซิมเหล้าขาวอาข่า เขาก็จะกินเนาะ โอเค ท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่เฮาผลิตเหล้าเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็จะมาผลิตหน่อส้มต่อเนาะ เนื่องจากว่าเฮาจะเกียมงาน ก็คืองานบุญกินเจียง พี่โลแม่เมา แต่ว่าบุญกินเจียง เดือน 9 เนาะ เพื่อจะเริ่มงานละ โลซีซา เริ่มงานละ จะ เราจะบีเจ จะเป็นบุญโลชิงช้างนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ฝากทุกคนติดตามด้วยเดือน 9 ที่จะมาถึงนี้นะคะ ก็เลยว่าเตรียมเหล้าและเตรียมเหล้าขาวนะคะ แล้วก็จะเตรียมหน่อส้มด้วยค่ะ ก็ดูขั้นตอนทำนะคะ หลังจากที่เราซอยแล้ว เราก็จะไปแช่ไว้ 1 คืนหรือว่า 2 คืน ก่อนที่เราจะไปใส่ที่ แล้วก็เอาฝาอัดแน่นนะคะ ดูคุณแม่ทำก่อนค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาก็ซอยไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มื้อวานนี้มันค่ำแฮงแล้ว ก็เลยว่ามาซอยตอนเช้าต่อเนาะ คือคุณแม่ฉันนะคะ นี่ Tiqkhof tiqpov caer laf ma. Tiqpov pav maqngeur nawq, ngeur maqngeur paw ghae dzawr nga ler haeq teughaq. <laughs> Kama teughaq. <coughs> Tiqpov pav dzaeq nga lawr teu. Garhu nmr byaer byaer lawr ma. คันถ้าแม่นสมัยแต่ก่อนแม่นซอย ซอย ซอย ซอยเนาะ แม่ว่าแม่จะซอย ซอย ซอย แล้วก็จึงฟัก ฟัก ฟัก ฟักเนาะ lawr ma. แล้วสับ สับ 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 ฟัก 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 จึงมาซอย แต่ว่าตอนนี้คือทันสมัยแล้ว มีมีดซอยแบบซอยคม มีมีดคมอย่างเนี้ย ก็เลยว่าเอามีดอันนี้ซอยนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คุณแม่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราซอยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาแช่ไว้ในหม้อ 1 คืนนะ เรามาที่มีหรอ ที่มี เพราะว่ามันเยอะมาก ก็เลยว่าจะแช่ให้มันยุบก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจึงไปใส่ไหเนาะ ไหที่แบบไหสมัยเก่าๆ ของพ่อปู่แม่ย่าเนาะ เดี๋ยวมันจะพาไปเบิ่งไหเนาะ ที่เฮาจะส่ง ที่เฮาจะ <laughs> เก็บไว้อยู่ในไหก็ได้ หรือว่าอยู่ในกระตุกที่มีฝาอัดแน่นเนาะ อันนี้มื้ออื่นเฮาจึงมาใส่กระตุกหน่อยแม่เนาะ มื้อนี้เฮาให้มันยุบก่อน แช่ไว้ให้มันยุบก่อนเนาะ อันนั้นแม่เนาะ น่าจะยามเอา 4-5 มื้อก็สามารถกินได้ สามารถกินได้แล้ว มันส้มแล้ว เอามา มันส้มแล้วก็มันก็จะเหนียว เอ้ย มันส้มแล้วก็มันก็จะแบบกินได้แล้วหั้นนะ ประมาณนี้นะคะ ที่แถวนั้นเมา แล้วก็เฮาอัดไว้ มื้ออื่นเฮาจึงมาใส่กระตุกหรือว่าไหเนาะ ที่มีฝาอัดเนาะ โอเคท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ เป็นคลิปที่เฮามาผลิตเหล้า มาเหินเหล้า มาต้มเหล้านะคะ เพื่อจะเตรียมงานบุญโล้ชิงช้าง หรือว่างานบุญที่แบบที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าอาข่าโดยเฉพาะเลยเนาะ คันถ้าเพื่อนๆ คนใดยังบ่เคยเห็น หรือว่ายังบ่เคยฮู้ อย่าลืมติดตาม Meeto ตอนต่อไปเนาะ แต่ว่าอาจจะช้า อาจจะนานท่านผู้ชม เพราะว่าเดือน 9 เนาะ เดือน 9 จะเป็นงานบุญโล้ชิงช้างเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเฮาต้องได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อน ก็คือเหล้าแล้วก็หน่อส้มเนาะ เพราะว่าหน่อส้มคือแบบต้องได้ใส่อยู่แล้วอะนะ โอเคเนาะ คันถ้าไผมักก็ไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ Meeto แด่เด้อ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Meeto ในการไปฮอดเป้าหมายก็คือ 100,000 ซับของ Meeto เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี แล้วก็บ๊ายบายพร้อม